ผมยกเพียงหนึ่งตัวอย่างนะครับมาตรา 8 วงเล็บ 5 ที่มีการกำหนดว่าเด็กอายุ 6-12 ปีจะต้องซาบซึ้งในความงามของศิลปะและธรรมชาติ ผมเข้าใจนะครับว่าผู้ร่างคงมีเจตนาที่ดีที่อยากเห็นเด็กนั้นได้สัมผัสกับงานศิลปะที่แตกต่างหลากหลาย แต่การมาวัดว่าคุณซาบซึ้งในความงามของศิลปะแค่ไหนเนี่ยคงเป็นสิ่งที่ทำได้ยากและถึงทำได้ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะก่อประโยชน์ขนาดไหน พลิกครับจากมุมมองแบบอำนาจนิยมของโลกแห่งอดีตที่มักจะมองว่าการศึกษาที่ดีนั้นคือการไปไล่สั่งเด็กว่าจะต้องเป็นแบบนี้เป็นแบบนั้น เรียนประธานรัฐสภาที่เคารพกับผมพริษฐ์ วัชรสินธุในฐานะกรรมาธิการผู้สงวนความเห็นจะขออภิปรายให้สมาชิกรัฐสภานั้นพิจารณาทบทวนแก้ไขมาตรา 8 ของร่างพรบการศึกษาแห่งชาติ ท่านประธานครับร่างพรบการศึกษานั้นมีความยาวทั้งหมด110 มาตรา แต่หากจะมีสักมาตราหนึ่งครับที่ท่านอ่านแล้วท่านจะเข้าใจได้ทันทีถึงทั้งแก่นความคิดและก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่ยังคงเป็นปัญหาอยู่ของร่างพรบการศึกษาฉบับนี้ผมอยากจะชวนท่านอ่านมาตรา 8 ครับ มาตรา 8 นั้นเป็นมาตราที่พยายามจะกำหนดเป้าหมายของการจัดการศึกษาในแต่ละช่วงวัย โดยการไล่ระบุเป็นข้อๆอย่างละเอียดยิบเลยครับว่าเด็กอายุเท่าไหร่จะต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง ผมลองนับแล้วนะครับรวมกันกว่า107 คุณสมบัติ ท่านประธานครับการที่ผมบอกว่ามาตรา 8 มีปัญหานั้นไม่ได้หมายความว่าผมไม่เห็นด้วยนะครับกับการตั้งเป้าหมายให้กับระบบการศึกษาของเราเพียงแต่ผมเกรงครับว่าการตั้งเป้าหมายการศึกษาแบบที่มาตรา 8 กำลังทำอยู่นั้นเนี่ย จะมี3ปัญหาที่เสี่ยงจะฉุดรั้งให้การศึกษาไทยนั้นหยุดอยู่กับที่หรือว่าถอยหลังกว่าเดิม ปัญหาที่1ครับคือมาตรา 8 นั้นกำลังตั้งเป้าหมายทางการศึกษาที่ไม่มีความยืดหยุ่นหรือคล่องตัวเพียงพอต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก ผมพูดเสมอนะครับว่าอนาคตการศึกษานั้นต้องอยู่บนพื้นฐานของการศึกษาอนาคต และในเมื่อโลกแห่งอนาคตก็กำลังจะเปลี่ยนแปลงเร็วขึ้นหมุนเร็วขึ้นอนาคตเราก็จะคาดการณ์ได้ยากขึ้นเป้าหมายของการศึกษานั้นก็ยิ่งต้องมีความยืดหยุ่นมากกว่าในอดีต แต่มาตรา 8 ฉบับปัจจุบันครับกลับไปล็อกเป้าหมายของผู้เรียนไว้อย่างละเอียดยิบ นั่นหมายความว่าอะไรครับ นั่นหมายความว่าถึงแม้จะมีใครสักคนหนึ่งในสภาแห่งนี้นะครับที่มีความเชื่อจริงๆว่าทั้ง100กว่าคุณสมบัตินั้นเป็นคุณสมบัติที่สำคัญสำหรับวันนี้ แต่ก็ไม่มีอะไรรับประกันครับว่าคุณสมบัติเหล่านี้นั้นจะยังมีความสำคัญอยู่ในอีก5ปี10ปีหรือ20ปีข้างหน้า ถ้าจะพูดให้เห็นภาพครับเมื่อ20ปีที่แล้วเราอาจจะคิดนะครับว่าเป้าหมายหลักของการศึกษาคือการถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้เรียน แต่พอตัดภาพมาที่โลกปัจจุบันที่ประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้อย่างมหาศาลผ่านช่องทางออนไลน์ เป้าหมายที่สำคัญกว่ามันอาจจะไม่ใช่การอัดฉีดความรู้ครับแต่การพัฒนาทักษะอย่างเช่นการคิดวิเคราะห์ชุดข้อมูลที่แตกต่างหลากหลาย เมื่อโลกเปลี่ยนเป้าหมายก็ต้องปรับตามได้ครับ และแม้วรรคสุดท้ายของมาตรา 8 นี้นะครับจะมีการเปิดช่องให้คณะกรรมการนโยบายและครม.นั้นสามารถปรับปรุงเป้าหมายได้ในกรณีที่มีความจำเป็น แต่มันก็มีความคลุมเครืออยู่ดีครับว่าเราจะสามารถทบทวนเป้าหมายเหล่านี้ได้จริงแค่ไหนอย่างไร ปัญหาที่2ครับคือมาตรา 8 นั้นกำลังตั้งเป้าหมายการศึกษาที่มีความเป็นนามธรรมสูงและไม่สามารถวัดผลได้จริง แม้เราอาจจะเห็นต่างกันนะครับว่า100กว่าคุณสมบัตินั้นเป็นสิ่งที่สำคัญหรือไม่สำคัญแค่ไหน แต่สิ่งที่ผมหวังว่าเราสามารถเห็นตรงกันได้ครับก็คือว่าเป้าหมายที่เราตั้งนั้นควรจะต้องวัดผลได้จริง ถ้าเราไปไล่ดู100กว่าข้อในมาตรา 8 เราจะค้นพบครับว่าบางข้อนั้นอาจจะไม่เป็นเช่นนั้น ผมยกเพียงหนึ่งตัวอย่างนะครับมาตรา 8 วงเล็บ 5 ที่มีการกำหนดว่าเด็กอายุ 6-12 ปีจะต้องซาบซึ้งในความงามของศิลปะและธรรมชาติ ผมเข้าใจนะครับว่าผู้ร่างคงมีเจตนาที่ดีที่อยากเห็นเด็กนั้นได้สัมผัสกับงานศิลปะที่แตกต่างหลากหลาย แต่การมาวัดว่าคุณซาบซึ้งในความงามของศิลปะแค่ไหนเนี่ยคงเป็นสิ่งที่ทำได้ยากและถึงทำได้ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะก่อประโยชน์ขนาดไหน ดังนั้นนะครับคุณสมบัติอะไรก็ตามในมาตรา 8 ที่วัดผลไม่ได้ก็ไม่ควรจะถูกกำหนดเป็นเป้าหมายเพราะจะสร้างภาระอย่างมหาศาลในเชิงปฏิบัติและสุ่มเสี่ยงครับที่จะถูกตีความอย่างไม่ตรงกัน ปัญหาสุดท้ายครับปัญหาที่3คือมาตรา 8 นั้นกำลังตั้งเป้าหมายการศึกษาที่ไม่คำนึงถึงความหลากหลายของผู้เรียนอย่างจริงจัง ในเมื่อเด็กแต่ละคนครับก็มีระยะเวลาในการพัฒนาทักษะด้านต่างๆที่แตกต่างกันออกไป การตั้งเป้าหมายที่ไปกำหนดตายตัวว่าเด็กอายุเท่านี้จะต้องเป็นแบบนี้จึงมีความเสี่ยงมากครับที่จะทำให้เด็กบางคนนั้นถูกตีตราอย่างไม่เป็นธรรมว่าไม่สามารถพัฒนาทักษะได้ตามเป้าหมาย ซึ่งแน่นอนนะครับในมุมหนึ่งก็ส่งผลไม่ดีต่อสภาพจิตใจและความมั่นใจของผู้เรียนและในอีกมุมหนึ่งก็สวนทางกับแนวคิดแบบ personalized learning หรือการเรียนรู้เฉพาะบุคคลที่นักการศึกษาหลายคนนั้นอยากเห็นเปรียบเสมือนกับการตัดเสื้อ ที่ให้รูปแบบนั้นมันเหมาะสมกับเด็กที่มีความถนัดและความสนใจที่แตกต่างกันออกไป ความจริงแล้วท่านประธานการที่มาตรา 8 มาล็อกสเปคว่าเด็กทุกคนในวัยเดียวกันจะต้องเป็นเหมือนกันหมดก็สะท้อนให้เราเห็นครับถึงปัญหาของการศึกษาในภาพรวมที่มักจะมองข้ามความหลากหลายของผู้เรียนมาโดยตลอด จะมีความชอบแบบไหนก็ต้องตัดผมทรงเดียวกัน จะถนัดหรือสนใจวิชาอะไรก็ต้องเรียนวิชาเหมือนกันหมด จะมีความคิดเห็นแบบไหนก็ต้องเจอข้อสอบที่บีบ ให้คำตอบแบบเดียวกัน ท่านประธานครับเพื่อจะหาทางออกให้กับ3ปัญหาดังกล่าวที่ผมได้พูดไว้ผมเลยจะขอเสนอครับให้สมาชิกรัฐสภานั้นพิจารณาทบทวนแก้ไขมาตรา 8 โดยการปรับเป้าหมายของผู้เรียนจากการแบ่งตามช่วงวัยมาเป็นการแบ่งตามช่วงชั้นอย่างเช่นปฐมวัยประถมหรือมัธยม ควบคู่ครับกับการโยกเรื่องรายละเอียดของเป้าหมายทั้งหมดออกจากพรบการศึกษาและไปอยู่ในแผนระดับอื่นที่ปรับเปลี่ยนได้อย่างคล่องตัวกว่า ผมทิ้งท้ายด้วยการยืนยันนะครับว่าข้อเสนอนี้ไม่เพียงแต่สอดคล้องกับพรบการศึกษาของหลายประเทศทั่วโลกที่มีระบบการศึกษาที่เป็นที่ยอมรับในระดับสากล แต่ผมเชื่อครับว่าข้อเสนอนี้ยังคงเป็นหมุดหมายที่สำคัญในการพลิกมุมมองและทัศนคติของรัฐที่มีต่อการศึกษา พลิกครับจากมุมมองแบบอำนาจนิยมของโลกแห่งอดีต ที่มักจะมองว่าการศึกษาที่ดีนั้น คือการไปไล่สั่งเด็กว่าจะต้องเป็นแบบนี้เป็นแบบนั้น มาเป็นมุมมองแบบเสรีนิยมของโลกแห่งอนาคตครับ ที่มองว่าการศึกษาที่ดีนั้น คือการสร้างพื้นที่ปลอดภัย ให้เด็กได้เรียนรู้ และมีส่วนร่วมในการกำหนดเป้าหมายที่เท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก และโอบรับความหลากหลายแตกต่างของผู้เรียนทุกคนครับ ขอบคุณครับท่านประธาน
ครับขอบคุณครับ